ดบอลแม่นอย่างกับเอ็ดคอสซิ่งรีวิวเทรนต์ T.Alexander-Arnol การ์ดเขียวครับ โดยที่หน้านี้มาในตำแหน่ง LB ครับเล่นได้กองกลาง แบ็คขวาและสไตล์ของเขาก็จะเป็น attacking fullback ครับเป็นตัวเติมตัวบุกเลยนะตัวนี้ แต่ส่วนตัวเราแนะนำให้ไปยืนแบ็คขวาดีกว่าครับ จะทำให้เรามีประสิทธิภาพในการเปิดบอลมากขึ้น โดยร่างนี้จะ boost เรื่องของการจบสกอร์ครับ ลูก set piece แล้วก็ลูกปั่นรวมถึง kicking power ครับภาพหลังที่ดูเด่นของเขาจะเป็นเรื่องของการส่งสั้นครับส่งไกลครับรวมถึงลูก set piece ลูก curl แล้วก็ kicking power รวมถึง stamina ครับถือว่าเป็นตัวที่มีความอึดเลยครับตัวนี้ ส่วนสกิลที่ให้มานี่ถือว่าให้มาครบเลยครับสกิลส่งบอลนะความรู้สึกหลังได้เล่นเทนนะครับถือว่าเป็นตัวที่เปิดบอลโคตรแม่นนะทุกคนโอ้โหมันเปิดบอลแม่นอย่างว่าตัวนี้ เอาจริงเลยครับเกมรับก็ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งครับแต่บางทีก็อาจจะหลุดครับเพราะว่าความเร็วของเขาไม่ได้สูงมากครับร่างนี้อาจจะทำให้เราหลุดตำแหน่งครับบางทีก็ลงมาไม่ทันนะแต่โดยรวมแล้วถือว่าโอ้โหเล่นเราโคตรชอบแบบตัวนี้คือแบบส่งบอลดีจัดเลยเปิดบอลเข้าหัวรัวๆครับตัวนี้ใครที่เปิดได้ก็แนะนำให้ไปเล่นเลยครับแล้วทุกคนเล่นแล้วเป็นยังไงกันก็มารีวิวให้กันฟังได้ครับฝากกดแชร์ฝากติดตามให้ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ